กิจกรรมสดมต์ความเพียรพระปิตายอดเศษรษฐีลาบวกหลวงปู่ทวดครั้งที่81วันที่29เดือน1ปี69 <c oughs> นี้เป็นครั้งที่8 1ตรงกับวันที่29เดือนหนึ่งปี69้าข้าพเจ้านายเถรนงนิติธท,ท,ทรโชติขอเป่งวาจาสาธายาพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสร้างบูชาและอาจารย์บูชาแด่อง์พระคาวันปฏิเทะระจา้าองหลวงปู่สำเร็จล้นหลวงปู่บญเดชหลวงปู่ศิลาตลาดทางคู่อาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาชินดามณี ขอเทพเทวเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธายายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพแห่งคุณพระรัตนาตายครูบาอาจารย์และเทพเทวทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้ามีสมา ให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสัมทานที่อนควรแก่การสวดสยายายมนต์ต่อไปบทสวดชมนมเทวดา,าสาม,มันตาจาักปะวาเลสุอัตาลคัดฉันตุเทวาตาสาัทธรมมมุนิราชสัส,สุนันตุสักขะโมฆะทางสักเคกาเมจารุเปคีริกสีคาราตเตจันตาริเควิมาเนทีเปรัตเทจักเมตาลุวะนาคาหาเนเคหววะวัตุมเหเกเตภมมาจายันตุเทวาชาลทารวิสเมยักขะคันทพพระนาคาตัดทันตาสัน สันติเกยรยมุนิวะละ,ละวะจะนางสาทโวเมสุนันตุธรรมมสวัณกาโลอายมพัทนตาธรรมมสวรณกาโลอายมพัทนตาธรรมมสวัณกาโลอายมพัททนตา บทสวดนามกาลาสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสะบทสวดสัจจคิยคาถานาทิเมสารนังายังพุทโธเมสารนังวะลังเอเตนะสัจจาวเชนะโม สตท <im> ี <im <itation> im ่มีโหตุสภพพะทานาทิเมสารังอายังทมโมเมสานังวะลังเอเตนะสัจจาวเชนะสตที่มีโหตุสภพพะทานาทิเมสารังอายังสังโฆเมสานังวะลังเอเตนะสัจจาวเจนะสตที่มีโหตุสภพพะทา มสุทมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฐายะสัมภะปานินางปุเรตวาปารามีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจจาวเชนะมหูตุสัพพุปถทวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัมภะปานินางปุเรตวาปารามีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจจาวเชนะมหูตุสัพพุปถทวา มหาการุนิโกนาโถสุข,ขายาสัมภาปานินังปูเลตาวาปาลามีสัพพาปโตสัพโพธิมุตตามังเอเตนะสัจวัชเชนมะมโหตุสัพพุปัทวาหมดสวดมา หาสมัยสูตรเอวามสูตรตังเอกลงสามายางพักขาวสักเกสุอิหารติกาปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขูสังเคนนสัต์ทิ้งปัญจามาเตหิพิขูสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทศสาหิจะโลกาทาตุหิเทวตาเยโพเยนสันนิปติตาโหติพักขาวันตังทศสนายาพิขูสังกาจะอัทโข จตุนนางสุทธาวาสกายิกานางเทวานางเอตาท่าโหสิอายังโขภคะวาสัพเตสุวิหารติกาปิละวัตตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสามเทนะสัตเทงปัญจมาเตหิภิกขุสัตเตหิสัเพเหวว่าอรหันเตหิสัทสหิจาโลกาทาตุหิเทวตาเยโพเยนะสันนิปติตาโหติภคะวันตังทัศนายภิกขุสามขจักยันนูณามยามปิเยนะภคะวาเตนุปัสสตะเมยมะ อุปัสสังคมิตรวาภรคะวะัโตสันติเกปัจเจก,กคาถาปเสยยามาติอาทาโขตาเทวตาเสยยทาปินามะพระละวาปุริโสสัมมาชิตังวาภาหังปสาเลยปะปสาลิตังวาภาหัง สัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุอาทโขตาเทวตาภคะวันตังอภิวาเทตวะเอกามันตังอัตถังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภคะวะโตสัตติเกอีมังคาถังอาภาสิมหาสมโยตตะวานาสมิงเทวกายาสามขตาอาขาตัมห์อีมังธรรมะสัมมยังทักขิตาเยวะ อปาลาชิตาสังฆติอัทโขอปาลาเทวตาพระคาวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิกาตาลาพิกาโวสะมาทะหางสุจิตตังอัตานอุชุกะมะกลางสุสารติวะเนตานิขะเหตาวะอินทริยานิละขันติปันทิตาติอัทโขอปาลาเทวตาพระคาวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเฉตวขีลังเฉตวปาริคังอินทขีลังโอหะจามะเมชาเต จารันติสุทาวิมะาราจาักหูมะตาสุทันตาสุโสนาคาติอาทะโขอ,อัปปาราเทวตาพระคะวโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสิเยเกยจิพุทธังสานังคาตาเสนาเตคามิสันติอพาพายภูมิปะหายะมานุสสังเทหังเทวกาอย่างปาริปุเรสันติติอาทะโขพระคาวาภิกขุมันเตสิเยภูเย,ยนะภิกขเวทัสสุโลกาทาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติตทัทธาคตังทัสสานายะภิกขุสังฆาจั เยปิเตภิกขเวอเหส่งอติตามฐานังอาาหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภคะวันตานางเอตาปารามเยวเทวตาสันิปฏิตาอเหสงเสรียถาปิไมหังเอตราหิเยปิเตภิกขเวพระวิสันติอานาคตาามฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภคะวันตานังเอตาปารามเยวเทวตาสันิปติตาพระวิสันติ เสยยะธาปิไมหังเอตาละหิอาเจคิสสามีพิกาเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามีพิกาเวเทวกายานังนามานิเทศส,สามีพิกาเวเทวกายานังนามานิตังสุนาัสาสาทุก,กังมะนาสิกาโลถภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิขุภคะวัตโตปจ,จัตโสสมภคะวเอตตาทาโบจักสีโลกามนุติสามียะธาภูมัด ตัทธสิตาเยสิตาคิริขภะลังปาหิตาตาสามาหิตาปุตโตสีหาวาัตสีนาโลมหังสาภิกสาพุโนโอทาตามะนะสาสุทธาวิปสัสสนะมะนาวิลาภิโยปจัตสเตยตาวาวะเนกปิลวัฏเวตะโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาอาภิกันตาเตวิชานาทภิกาโอเตจะอตัตตาปะมะกาลุงสุตดาวพุทธาสาสสานัง เตสัปตุลหุยานางอมนุสานะทัสสานังอเปเกสตะมัธาขงสหัสสังอทาสตาลินสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะพัทธสงอเปเกนันตะมัธาขงที่สาสพภาภูกตาอหงตัดจัตสพังอพิญญายาววิสิตวานะจักขุมมาตะโตอมันตยิสตทภาสาวเกสสานรเตเทวกายาอภิการตาเตวิชานนทภิกขโวเยวหังกิตายิสามิชิราหิอนุปปัสโส สัตสหัสสาวะยาขาภูมากาปริลาวาทวะอิทิมัโตชุตินมันโตวันนวมันโตยัสัสิโนโมทามนาอภิกรรมภิคุนาสมิติงว่านางสัตสหัสสาเหมากวตายาขานานตาวันนิโนอิทิมัโตชุตินมันโตวันนะมันโตยัสสิโนโมทามนาอภิกกรรมภิคุณาสามิติงว่านางสาตสีลาติสาหัสสายะยาขานานตาวันนิโนอิทิมโตชุตินมันโตวันนะมันโตยัสัสิโนโมทามนาอภิกกรรมภิคุณาสามิติงว่านางอิเจเต โสละสสะหัสายขานันตตะวันนิโนอิทิมันโตชุตินมันโตวันนามันโตยัสสิโนโมทามนาอภิกรรมุภิกุณาสามิติงว่านางเวสามิตาปจัสมายขานันตตะวันนิโนอิทิมันโตชุตินมันโตวันนามันโตยัสสิโนโมทามนาอภิกรรมุภิกุนาสามิติงว่านางกุมภิโลลาชาขาหิโกเวปุลส萨นิเวสานางพิโยนนางสัตะสหัสสังยขานางปะยิโลปะสติกุมภิโลลาชาขาหิโกโสปาคะสัมมิติงว่านาง ลิมัยจะที่สั่งราชาทะตาลัทธุปัสสาสาติคันทัพ,พานังอธิปติมหาราชายาสาัจิโสปุตตาปิตาสาพาหาอินธนามาม,มหาภะราอิทิมันโตชุติมันโต,ว,นนตว,วันนาวันโตยัสสสิโนโมทามาดาอภิกรรมูภิกขุนาสัมมิติงวานัง ทักขีในจักที่สังราชาวิรุณโหตปัสสา,าติกุมพัฒนังอธิปติมหาราชายะสัจสิโสปุตตปิตาสาวะหาวินธานามามหาภะราอิทิมัโตชุติมโตว,วันะมันโตยะสัจสิโนโม,โมทามานาอภิกรมุมภิกุนังสมิติงว่านังปัจฉิไมยจักที่สังราชาวิรุณ ปักโขปัสสาสตินาคานังอธิปัติมหาราชายัสสีโสปุตตาปิตาสาวะผาวินทานามามหาภะราอิทิมาโตชุตินมาโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทัมนาอภิกามุภิกุณาศมิเติงวานังอุตตะลังที่อุตตะายจะที่สังราชาภูเวโลตปัสสาสติยาขานังอธิปติมหาราชายัสสีโสปุตตาปิตาสาวะผ่าวินทานามามหาภะราอิทิมาโตชุตินมาโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทัมนาอภิกามุภิกุณาศมิเติงวานัง ปุริมาที่สังทัตตาลโตตักคิเนนะวิลูหะโกปชิเมนะวิลูปะโคกูเอโลอุตตะลังที่สังจัตตาโลเตมหาราชาสัมันตาจะตุโลที่สาธันทัตละมานะอาอัตถังโสวะเนกปิละวัฒเวเตสังมายาวินโนทาสาอาคูไวจกนิกาสะธามายากูเตนทุวิเตนทุวิภูจกวิภูโตสาหะจันทะโนกาเมเสนโทจะกินโนคันทุนิคันทุนนทจะปะนาโทโอปะมายโยจะ เทวสุตโตจะมาตาริจิตาเสนโนจากคันทัพโพนโลราชาชัโนสพโพอาคูปัจัสิโขเจวติมภรูสุริยะวัชาสาเอเตใจเยจะราชาโนคันทัพาสาหราชูพิโมทะมนาอภิกามุภิกุณาสัมิติวานังอาทาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหะตัชกากัรมพัสสัตตะลาอาคูบายคาสหะยาติพิยามุนาทตะละ ทะจากอาคูนาคายัสัสเโนเอลวนโนมหานาโคโสปาคัสมิติงวะนางเยนาคาราเชสหาสาหาลันติทิพธิชาปักขิวิสุทธจัจากรุเวหายาสาวะนัมัชปตาจิตตาสุปันาติติเตสะนามังอภยันตธานาคาราชนามาสิสุปันาโตเขมมากาสิพุทโตสันหาหิวาจาหิอุปะวะหายันตรานาคาสุปานาสาระนามกังสุพุทธังชิตาวาชิรั ัทเทนะสะมุทังอสุราสิาาตาภาตะโลวาสวาสวาเสติอิทิมาโตยัสสิโนการละอัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวขาสาวะเวปจิติสุจิติจัปะหาลาโทนะมาาุติสหัสตัดจักพระฤาุตานางสัพเพเวโลจานามกาสันในหิตาวาลิงเสนางลาหุปัทมุปขาขะมุงสามโยธานิพัันเตภิกขุนางสาม,มิติงวะนาง อาโปจัตเทวาปัฏฐวิจัตเตโชวาโยตถาขามงวะลุนาวาลุนาเทวาโสโมจายสัสสาสหเมตตาการุณกายิกาอาคูเทวายาสสิโนทัเสเตทัสธากายาสเพนานตาวันนิโนอิทิมันโตชุตินมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทามนาอภิกรรมุภิกุณาสามิติงวะนังเวโทจัตเทวาสหะรีจัอสัมาจัตุเวยมาจันทัสุปาณิสาเทวาจันทมาคูกุรกิตาสุริยะสุปานิสาเทวาจัน สุริยะมาคูปุรกิตานักขันตานิปุรกิตาวาอาคูมันถาวรา,าหะกาวาสูนางวาสะโวเสนโทสัก,กโกปาคะปุรินทะโททะเสเต,เตทัสสาากายาสาธานัตตะวันาวานนโนหิดทิมันโตชุติมันโตว,ว,านาวันะวันโตยัสสิโนโมทมามนาอภิกรมุภิคุรังสนมิติงว่นังอาถะคูสหะคูเทวาชาลามาคิสิกขาลิวาอาทิตกาจะโลชาจะาอุมมาปุพะนิพภสิโนวะลุนาสหาะธรรมาจะอาจุดจะ อาจุตาจะาอเนชากาสุเลยยลุจิลาอาคูอาคูาควาสาวะเนสิโนทัศเ,เตทะสาทากายสาสเพนานตตะวันนิาานนโนอ,อิทิมันโตชุดินมันโตวันนาวันโตยาสัสสิโนโมทามนาอภิกรมุภิกุนัสัมมิติงวานางังสัมมานามหาสาัมานามานุสา,านุสุตตามาคิทาปะโทสิกาอาคูอาคูมโนปะโทสิกาอาตาคูหาลายโยเทวา เยจะโลหิตตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายัสสิโนทเเัเสตทัสสาธากายาัสาเพนานาตตะวานันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนามันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกามมภิกุนางสัมมิติงวานังสุภาปะลมมหาอาุณาอาคูเวขานาสาสาหาโอทาตาไครหาปามุขาคูเทวาวิจักขานา สัทธามันตาหาลาคขาชามิสกาจายัสสิโนทนะยังอาคาปัชโนโยทิสาอาภิวัตติทเสตเตทสาทธากายาสเพนนาตตาวันเนโนอิทิมนโตโชติมาโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามนาอาภิการมุที่คุณังสัมมิตตงว่านังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจายัสสิโนสัมพิตะกาลามาเสนทาโชตินามาจัอาสวา นิมานะละติโนอาคูอาถาคูปาละนิมิตาทะเสเตทะสาธทากายาสาเปนะนัตตะวานิโนปิทธิมันโตชุติมันโตว,วานาตันนะวันโตยัสาสิโนโมทามาณาอภาิกามุภิคุณาสัมมิติวะนังเศท,ทเทเทวานิกายาสาเปนะน,นัตตะวันิโนนามันวะเยนะอาคายฉงเยจยเยสัติสาสหะ,ะปะวุฒาชาติมัคขีรังโอขะตินะมะนาสระวังตะเขโมขะตะรังนาคังจังทางวะ อสิตติตังสุปรมะปะละมัตโตจัปปุตตาอิทิมะโตสหัสันนางกุมาโลติโสจะโสปาคะสัมมิติงวะนางสหัสะพรหมโนกาณ์มหารหมาพิจิธติอุปปันโนชุติมันโตพิสามกายโยยะสเศโสทเสทาอิสระอาคูปเจกวะวะวติโนเตสังจะมะชะโตอาคาหาลิโตปาลิวาลิโตเตจัสเพออิกันตีสิเทเทเว สัพลมะเกมาลเสนาอภิกรมิปัะสะักันหัสสะมันทิยังเอทะคันหัตถะพันธัถะลาเคนะพันมัตมะถโวสัมมัตตาปาริวาเลถะมาโวมุจิทะโกจินางอิติตาถะมหาเสนโนกันหัเส,สนังอภเปสายิป,ปานิณาตะละมาหัจจะสาลังกตาวานะเพระวังยาาะถาภาุสโกเมโคทนยันโตสาวัจโคตัถาโสปจุทาวัติสัพุธโธอา,ายังวเส ตัดจักพังอภิญญาว่าวิคิตาวานะาจาักภุมาตะโตอมัตะยิสัทธา,าสาวกเศาสเนลเตมาลาเสนาอภิกันตาเตวิชานาถพิกขะโวเตจัตตาปะมก,กาลุงสุตตะวาพุธศาสาสานางวีตาลาคาหิปะกามงเนสังลมปัมปิอินชะยุงสเเวิชิตตสังขามาพระยาติตายัสสสิโนโ โมทันติสาหาพูติหิสาวกาเตชะเนสุตติบทสวดจุลชัยยะปรารกรนณโมเมพุทธเตชะสารตานาตายะธรรมมิกาเตชะปะสิทธิปะสีเทวานาายะปะระเมส,สุราสิทธิพะมาจาาอินทาจะาจาตุโลกาคัมพีละคขากาสัมุทาภูตรงคังคาจะสะ รมชยญปสิทธิภวันตุเตชยะชยญทานณิทานณิอุทัิอุทัินะทินะทีชยะชยขะคนละตนละนิสายนิาลสายเสนณเมลุลาชฉาพลนาราชีชยญชยคัมพีละโสภินาเคธนาคีปีสาจะภุกตะกาลีชยญชยทุนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาทานะมุขชา ชยยะชยยะวรุณมุขาสาตราชยยะชยยะจัมปาทินาขะอุระคันถกชยยชยยะคัจฉคนณตุวงสุกะละผู้ชงศีหาพยาะตีบาชยยชยยะวัุณมุขยาตราชิตะชิตะสานาลีปุนะสุทธินาลดีชยยะชยยะสุขาสุขาชีวีชยยะชยยะธารณีตะเลสะทาสุชยยชยยะชยยะธนนิทะ ทละนิสานตินสัตาชัยยะชัยยะมังการามังการาลายยาภวเคชัยยะชัยยะวะรุณยะเกชัยยะชัยยะลัคขเสสุลักพุชะเตชาชัยยะชัยยะพรหมเมนทะขนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสชัยชัยยะชัยยะปทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตปาเจกะพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหะโลหะลินเทวา ชายชาชยาพรหม,มสุรโขชยะชายานาโปวิรุณหโปวิรุณปะโขจันทิมาลวิอินโทจะเวนเตยโยจะก,กุเวลโลวะลุโนปิจะอคีวายจะปะชุนหกุม,มาโลทัตตะลัทธโกอัตตะละสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาตโยอิสิโนสาวกาัสาเพชายาลาโมภว,วันโตเตชายมมาธโมจะสังโคจะทัสสะป,ปาโลจะชยากรรม เอเตนะชายกเตเชนักชายะโสติภวตุเตเอเตนกพุทธเตเชนะหุตุเตชายะมังสาลังชโยปิพุทธสัจสินิมัตโตอายังมารัสจัปปาปิมัตโตปาราชายอุโขสัยยัมโพธิมันเทปโมทิตาชายะตถาพรหมขนามหิสิโนชายโยปิพุทธสัสินิมตโตอายังมารัสจัปปาปิมัตโตปาราชยโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคานามหิสิโนชยโยปิพุทธสาสสิริมตโตอายังมารัสจัปาปิมัตโต ปาลาชโยอุโคซายมโพธิมันเทปะโมทิตาชยตาธาเทวะคณามหิสินโนชโยปิพุทธะสัตสิลิมาโตอายังมาลาสัจปาปิมาโตปาลาชโยอุโคซายมโพธิมันเทปะโมทิตาชยตาธาสุปันนะคณามหิสินโนชโยปิพุทธะสัตสิลิมาโตอายังมาลาสัจปาปิมาโตปาลาชโยอุโคซายมโพธิมันเทปะโมทิตาชยตาธานาคคณามหิสินโน ยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารสะจัปปาปิมาโตปะราชโยโอโสยามโพธิมันเถปโมทิตาชยตาภาสพรมะคานามหิสีโนชยันโตโพธิยามูเลสักายานังนันทิวัตโนเอวังตาวังวิชโยโหหิชยัสโฉชยะมังคาเลอะปะละชิตะปัลลังเกศเสปะทาวิงโกคาเลอะพิเสเกสัพระพุทธานังอัคคปโตปะโมทาติสุนักขันตังสุมังคาลังสุปุ สุป,ปะพาตังสุขุทิปังสุขโนสุมุขโตจักสุยัตังพรหมาจาริสุป,ปะทักขินังกายกรรมังวาจากรารมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกรรมังปะนีธีเตปะทักขินาปะทักขินานิกนตตวานะละพัตเทปะทะักขินเตอัทธตถาสุขิตาวิรุนหาพุทธะสาวนเน อโลคาสุขิตาโหทะสาหาสาพัพเพหิยติภิสุนันตุพนโตเยเทวอาสเหมิงธาในอธิคตาธีคายุกาสธาโหตุสุขิตาโหตุสัพพะธาลักขันตุสาัพพะสัทธานักขันตุชิณศาสาสะานังยากาจิปัฏฐาเตสังสัเพปุเรนตุมโนลาทะยุตะกาเล ปะวัตสันตุวัสังวสาวะราหกาโลคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเลตุจะสัพพธากายาสุขังจิตตสุขังอารหันตุยะทาละหังหมดสวดธรรมนิยามาสวดตังเอวามีสุดตังเอกังสามยายังพระขาวาสาวัติยังวิะละติเฉตวเนอะนากะปินทิกัสสัลลาม ตตาลโขภะควาภิกขะมันเตสิภิกขโวติพัฒนเตติเตภิกขุภะควาโตปัจัโสสมภะควาอตถทาโวจักอุปาทาวภิกขเวตาทาขานังอนุปาทาวาทถาขานังทิตาวาสาตาตุธรรมทิตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาขโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตาวาอภิสัมเมตวาอจิทติเจเสติปัญญาเปติ ปัตถะเปติวิวาลติวิภาชาติมุตตนิการลงติสสพเพสังคาลา อนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตาาคาตานังอนุปาทาวาตาาคาตานังทิตาวาสตาตุธรรมทิตาตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุขติตังตาตาคาโตอภิสามุชชติอะพิสัมมติอภิสามุชิตาวาพิสัมมตวาอาจิกขติเทเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิวาลติวิปัจจิตตานิการลิติสัพเพสังขาราทุขติอุปาทาวาภิกขเวตาาคาตานังอนุปาทา วาตถาคาตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมาอนันตติตตาสัตตาคาโตอภิสัมพุชชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตตวะพิสัมเมตวะอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวาลาิวิภัชชะติตานิดานนติสัพเพธรรมาอนันตาติอิทมะโวจพะคาวาอัตมะนาเตภิกขุพะคาวะโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดพระเทกาลัตตาคาถาอติตังนานวาคะเมยะนาปฏิกังเขอนาคาตังบุคคลไม่ตุควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทะตีตังปาหินานตังอปัตาจากอนาคาตังสิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังมาไม่ถึงปัจจุปันในจะโยธรรมตัตถะตัถะวิปัสสติอาสังหิลังอสังกุงปังตังวิทะมานุครูหะเย ผู้ใดเห็นทำอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างจำแจ้งไม่งอนงี้ยนคอนแขงเขาคนพราะพูนอาก,การเช่นนั้นไว้อเชวะกิจจะมาตับปังโกชัยยะมารนังสุเมความเพียนเป็นปิดที่ต้องทำในวันนี้ใครเล่าจะรู้ความตายแม้นวันพุ่งนาฮิโนสังฆะแลนเตนะมหาเสนะมัจุนาเพราะการทัดเพียนต่อมัจุลาซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำรับเรา เอวังวิหาลิมาตาปิงอะโหารัตามะตันทิตังตังเวพัตเทกะละโตติตสันโตอจ,จิคาเตมุนีติมุนีผู้สงบย่ยงกล่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดขาดท้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพลงราตีเดียวก็น่าเชื่นชมผู้สวดธรรมะสังเวขาปัจจเวขาณะสังเพสังคาราอ,อนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและลรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วผ่านไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามรธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บปตายไปสัพเพธรมาอนันตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุกชีวิตตังชีวิตเป็นของม่ยังยืนทุกวังมะระนังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสังมะยามะฤษ ตับพังเราจะพึ่งตายเป็นแท้มะละนะปะลิโยสานังเมชีวิตตั้งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตั้งเมอยน,นี่ตังชีวิตของเราเป็นของเที่ยงมละลังนางเมนี่ตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตะกควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญ,ญญาณโหนคันปัสจักวิญญ,ญาณฉุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว ชิเศษกติจากนอนทับปาทาวิงเึ่นแผ่นดิน <c oughs> กะลิงข้าลังอีว่าปะดูดดังว่าท่อนมาแล้วท่อนเฟืนนี้ลัถังหาประโยชน์ไม่ได้อัน,นิจาวตาสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทากุปาทะวะยะธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตะวันนิลุกฉันติรันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปะสโมสุโคความเข้าไปสงบระงรับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจะมลิสเลที่ตายแล้วกำแล้วกำลังจะตายจะเทวหังมลิสเมเราเข้าจาตายอย่างนั้นเหมือนกันนัดที่มีเหตุทังสะโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลยบทส่วนเมตตายัางกินจิยังกินจิก,กุาสลังกำมังสัพเพหิ พระเตหิกัางปุญญงโงอนุโมทันตุสุนันโตโตเยเทวาอาสัมิงธาเนอธิคาตาธิคายุกาสัทธาโหโตสุกิตาโหโตทุกขาปะมุดจันตุมาตาปิตาสุกิตาโหโตทุกขาปะมุจจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาโหโตทุกขาปะมุจจันตุสัพเอยาติกาสุกิตาโหโตทุกขาปะมุดจันตุสัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเเปตาสุกิตาโหโต ทุกขาปัมุจันตตสัพเอาจาริยุมัชายสุกิตาโหโตทุกขาปัมุจันโตสัพเักขานตาสุกิตาโหโตทุกขาปัมุจันตตสัพเทวาสุกิตาโหโตทุกขาปัมุจันโตสัพสมาตินางสามิชนโตโมสดบูชาหลวงมุทวันนมโมโพธิสัตโตอคติมายะอิติภะคะวานะมโมโพธิสัตโตอคติมายะอิติภะคะวานะมโมโพธิสัตโตอคติมายะอิติภะคะวา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหาราวาสีนีถูเปคะเลโพธิคาเลตหิงตาหิงตาธรรมทานีนะพระวันตุปสีตาโสถิงกาโลเตทะวิหารมัณฑเลเถราจะมัชนาวกาจะพิกาโวสารามิกาทานะปฏิบูปาสกาคามาจเตสานิคามาจอิสราสัมปาณภูตาสุกิตาพระวันตุเตชนาปูชาเยปิจัก อันทะสัมภวาสังเสราชาตาอัตโวปปาติการนิยานิกังธรรมวาลังปฏิจเตสเพปิทุกขสะการโลตุสังขยังธาตุจิลังสตังธรมธรมโมธรรมทรลาจัปุคาลาสังโคโหตุสัมภมโควะอัตายะจัหิตายะจัอามเหรคาตุสัตธรรมโมสเพปิธรรมมะจาริโนพุทธิสัมปาปุเนยมะธรรมเมอรลยยาะเวทิเต สันนาหนตุสัเพปิปานิโนพุทธศา,าสนเนสัมมาทาลังปะเวชัตุกาเลเทวปวัสสุวัตวุธิภาวยะสตานังสัมมิทังเนตุเมทะนินเมตมาตาปิดาจะอัตตะราชังนิจังลักขันตุอุตคังเอวังธรรมีณราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชาณคาถาตุคาปตตาจานินทุขาพยาปตตาจานนิพายาสโสกัมปัตตาจานนิสโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนโอเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภะตังปุญญาสัมปาทางสัเพเทเทวนุโมทันตุสัพสัปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายะสีลังละขันตุสัพพาทา พาวนาพิลาตาโหตุข,ขันฉันตุเทวตาคาตาสุมังศร a k า h oui, ันตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีโหตุนิลาตานังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิลาตานังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสตีหงุ่นนิรันตานาจสัพเพพุทธาภารปตตาปารเจกานาจายังพลังอรหันตานาจเตเชนะอคันธนมิสักกโสสัพเพพุทธาภารปตตาปารเจกานาจายังพลังอรหันตานาจเตเชนะาลัขันธนมิสักกโสสัพเพพุทธาภารปตตา ปัจเจริการนายจ่าอย่างพลังอรหันต์ตามนายจ่าเตเชนาลขันพนามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจริการนายจ่าอย่างพลังอรหันต์ตามนายจ่าเตเชนาลขันพนามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจริการนายจ่าอย่างพลังอรหันต์ตามนายจ่าเตเชนาลขันพนามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจริการนายจ่าอย่างพลังอรหันต์ตามนายจ่าเตเชนาลขันพนามิสัพโส สัพเพพุทธาภรัพตาปัจเจกานายจ่ายังพลังอรหันตานายจะเตชะนารขันพนามิสัพโสสัพเพพุทธาภรัพตาปัจเจกานายจะายยังพลังอรหันตานาจะเตชะนารขันพนามิสัพโสสัพเพพุทธาภรัพตาปัจเจกานายจะายยังพลังอรหันตานายจะเตชะนารขันพนามิสัาปะโส ด้วยอำนาจแห่งมูลุสนิสพระเจ้าได้สวดสายายพระพุทธมนนี้ข้าพเจ้าขอนำเก้าอุทิถวายเป็นพระรชกุศนแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมนาถชนในพันธปีิลวงผู้สเด็จสุสวรรคารัยของอนิสงส์แห่งมุลุสนี้จงเป็นสัรพสิริมงคลแก่ข้าพระเจ้าให้แข็งขับปลอดภัยจากทุกโศกกภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหลงรายได้อันจุสุดจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอยายมีแก่ข้าพระเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคัสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานทั้งขอเทเทววทั้งหลอผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในมูคุณนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระพิตายยอดเศรษฐีทั้งฝั่งไทยและฝั่งเรารวมถึงวัตถุมงคลทั้งโปธิีนสามสิ่งละโมเลได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและดิษฐานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิมงคลแก่ผู้